ផ្លែថ្កូវ หน่วยบักโก ผลกระทุ่ม ផ្លែថ្កូវ หน่วยบักโก ผลกระทุ่ม ផ្លែថ្កូវ หน่วยบักโก ผลกระทุ่ม ជំរាបសួរបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំលោកអ្នកអ្នកខ្មែរកម្ពុជាមករៀនភាសាថៃភាសាឡាវលាវទាក់ទងនឹងផ្លែឈើផ្លែថ្កូវสวัสดีครับวันนี้ผมพาท่านมาเรียนภาษาเขมรกัมพูชาภาษาลาวภาษาไทยนะครับเกี่ยวกับผลกระทุ่มนะครับสำบายดีมื้อนี้ข่อยข้าพเจ้าพาพี่น้องมาเฮียนเกี่ยวกับหน่วยบักโกอ่ะข่อยเสียให้เบิ่งรูปภาพไปจักหน่อยก่อนខ្ញុំនឹងឲ្យមើលរូបភាពទៅបន្តិចសិនผมจะให้ดูรูปภาพไปสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาอธิบายโอเคผลบักโกนะครับภาษาลาวภาษาไทยว่าผลกระทุ่มถ้าผลภาษาเขมรว่าแพลนะครับภาษาลาวว่าหน่วยหรือบักหรือหมากภาษาลาวគេហៅថាหน่วยหรือหมากខ្មែរថាផ្លែស្លឹកใบกิ่งหรือก้านก็แมกต้นเดิมเชอไม้มีใบมากเมียนสลักเจริญผักกาดอกปัวซอสีขาวปัวใบตองสีเขียวปัวตึกโกรยสีน้ำส้มก็คือสีส้มถ้ารากก็รึถ้าเปลือกก็สมบอกผมให้ดูรูปภาพแล้วก็จบนะครับខ្ញុំឲ្យមើលរូបភាពให้จบก็เมียนตามดงตามเปรยเฮ้ยเมียนตามสแรมีอยู่ตามป่าตามดงมีอยู่ตามนานะครับก็เป็นผลไม้ที่กินได้นะครับมีรสเปรี้ยวๆผลสุกก็เปรี้ยวหวานนิดหน่อยก็ផ្លែឈើនេះហូបបានវាមានរសជាតិជូរផ្លែទុំវានោះក៏ជូរផ្អែមតិចតិចโอเคខ្ញុំសូមជម្រាបលាครับผมขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับขอให้มีโชคดีวาสนาดีสมออยเวียนสำนานอให้จบกันนี้ทำไมไม่ดองเตียจงเรียบเรียลาก่อนนะครับสบายดี